รถเข้าใหม่คุณพี่คะด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็น Toyota Camry สีบรอนซ์เงินค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะคะ สีบรอนซ์เงินนี่ไม่ค่อยมีเข้ามาเลยนะคะ ถ้ามีตัวไฮบริดเนี่ยคุณพี่ คันนี้นะคะเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid ค่ะ ปี 2019 รถหน่วยงานปลดประจำการใช้งานมือเดียวนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ120,000เท่านั้นค่ะพี่สภาพรถสวยๆและราคาน่ารักน่ารักนะคะ 839,000 บาทเท่านั้นนะคะ สวยมากๆเลย รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะหนูมานำเสนอนี่บอกเลยว่าโทนนี้หนูหาเข้ามาคือไม่เยอะเลยนะคะ ด้านหน้าของหนูนะคะเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ คุณพี่คะปี 2019 นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่120,000เท่านั้น เข้าเช็คระยะรอบใหญ่มาให้เรียบร้อยนะคะคุณพี่ เป็นรถหน่วยงานนะคะ ประวัติศูนย์เข้าเช็คระยะทุกหมื่นกิโลเลยนะคะ และราคาน่ารักน่ารักด้วยค่ะคุณพี่ค่ะ 839,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ปกติตัวไฮบริดนะ จะอยู่ที่ประมาณ 800,000 ปลายๆเกือบ 900,000 นะคุณพี่ค่ะ แต่อันนี้โอ้โห ราคาดีมากเลยนะคะคุณพี่ และสภาพรถยังสวยค่ะ เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะคุณพี่ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันเลยว่าสวยขนาดไหนนะคะกรอบไฟใสแจ๋วได้ไฟด้านหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมด 2 จุดด้วยกัน ป้ายทะเบียนสวยๆ 8842 นะคะคุณพี่ นี่เห็นไหมคะ คือคันนี้รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลย และโทนสีที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ PM 2.5 ฝุ่นเยอะใช่ไหมเนี่ยแทบมองไม่เห็นฝุ่นเลยค่ะคุณพี่คะและก็เนี่ยค่ะคุณพี่ได้ล้อแม็กนะคะแม็กเดิมแท้จากโตโยต้าเลยนะคะ ตัวยางนะคะเป็นปี 2023 นะคะ สภาพยางยังไม่มีการเสื่อมสภาพเลยนะคะ ซุ้มล้อด้านในค่ะคุณพี่โช้คไม่มีการเปลี่ยนมาจุดแจ้ง QC จากโรงงานยังอยู่นะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยค่ะใหม่กิ๊บเลยตำแหน่งตัวน็อตนะคะอยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวเลยนะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตัวโครเมียม โครเมียมไม่มีรอยลอกร่อนเลยนะคะ คุณพี่คะ คนนี้สวยมากๆ ที่เปิดประตูค่ะใหม่กริบเห็นไหมคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะนี่ โค้ดเดิม part เดิมไม่มีการเปลี่ยนกระจกบานข้างๆมาคุณพี่สังเกตโลโก้โตโยต้านะ อันนี้จะมีพร้อมเลยนะคะ สัญญาณการขโมยมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เหลี่ยมสารตัวน็อตนะคะ ทางฝั่งด้านนี้นะคะ ประตูทางฝั่งซ้ายมือด้านหน้าของกางเต็นท์นะ ไม่มีรอยแกะขันไขนะคะบานพับนะคะ จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะตำแหน่งตัวน็อตไม่มีเปลี่ยนนะคะ คุณพี่นี่น็อตข้างล่างนี่ก็จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ อันนี้จะเป็นของเดิมจากโตโยต้าเลยสครับเพจด้านข้างมีมาให้นะคะ ใหม่สะอาดสะอ้านเลยค่ะคุณพี่ และให้ดูนะคะตรงนี้ สติกเกอร์มาตรฐานจากโรงงานนะคะ แผงป้ายมอกอยู่ครบแผ่นเพจยังอยู่นะคะ คุณพี่คะเหลี่ยมสันตัวโน้ตทางฝั่งประตูทางด้านหลังทางซ้ายมือนะคะ ไม่มีรอยแกะไขค่ะ คุณพี่เห็นไหม โอ้ รูปได้เลยนะ ถ้ารถทำสีมานะคะ สีมันจะแบบ สักๆมือนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำเลยค่ะ คุณพี่ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะคะ คุณพี่ทางประตูด้านหลังคุณพี่เห็นไหม สวยมากๆเลยสครับเพจอันเล็กๆด้านหลังก็มีให้นะคะ แล้วก็ม่านนะคะทั้งสองฝั่ง แบบส่วนตัว ปะ มีมาให้ถึงสองฝั่งเลยค่ะ ติดฟิล์มเป็นฟิล์มลามิน่านะคะแล้วกระจกก็ part เดิมด้วยค่ะ ของโตโยต้าเลยนะคะคุณพี่ค่ะ ฝั่งนี้ด้านนี้กันนิดหนึ่ง นี่ ไฟท้ายนะคะกรอบไฟใสแจ๋วไฟเป็นแบบ LED นะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะฝังติดลึกกับกันชนด้านท้ายค่ะไมค์กริปเลยนะคะ เปิดนี่กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ เห็นไหมคะ กรอบไฟฝั่งนี้ไม่มีรอยแตกนะคะ สภาพเดิมเลย ตรงนี้นะคะที่เก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางมากใหม่สะอาดสะอ้านเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะแยะ แล้วก็จะมีช่องที่สามารถเอื้อมหยิบของจากด้านในรถเนี่ยมาหยิบข้างหลังได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องลงจากรถนะคุณพี่ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์แม่ลงแม่แรงนะคะ มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ซีลทานมะพร้าวไม่มีการพ่นทำสีมารับประกันโครงสร้างด้านหลังไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะยางอะไหล่คุณพี่ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ของเดิมของเขานะ อุปกรณ์มีให้ครบเลย ไปเดี๋ยวกางเต็นท์ให้ดูทางฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ คุณพี่คะถ้าเห็นกับแสงนะ คุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตรอยบุบตัวรถนะคะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยเห็นไหมคะ ประตูไม่มีการเปลี่ยนดูจากเส้นสายตรงนี้ค่ะ คุณพี่เชื่อมยาวต่อถึงกันนะคะ ไม่มีเคลื่อนนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ กระจกฝั่งนี้ก็ part เดิมนะคะ คุณพี่จะมีโลโก้โตโยต้าอยู่พร้อมเลย ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ประวัติศูนย์เช็คที่มาที่ไปของตัวรถได้หมดนะคะ ม่านตรงนี้ก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ แผงประตูด้านหลังนะคะ จะเป็นหนังนะคะ แบบนุ่มๆอย่างนี้เดินตะเข็บได้สีน้ำตาลนะคะ luxury สุดๆเลยนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตค่ะทางฝั่งขวามือตรงนี้เหมือนกัน ไม่มีรอยแกะคันไขค่ะ คุณพี่เห็นไหมคะ นี่สภาพเดิมเลย และภายในนะคะ คุณพี่เบาะหนังสีดำตึงๆ ฟูๆเลย ตัวนี้เป็นตัว 2.5 ไฮบริดนะคะ เบาะตรงนี้ไม่สามารถปรับได้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยไฮบริดพรีเมียมจะสามารถปรับเอนเบาะได้นะคะ คุณพี่แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียง ตัวนี้ไม่มีจะมีแค่เป็นที่วางแก้วน้ำนะ แอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะ คอนโซลตรงกลางถ้าเป็นตัวไฮบริดนะคะ จะเหมือนเป็นสีแบบไทเทเนียมนะคะ คุณพี่ด้านหลังนะคะ ที่ชาร์จแบตนะคะ มีให้ 2 จุดกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้หลังคาใหม่สะอาดสะอ้านค่ะ คุณพี่รอยอักขระและยันการเจิมไม่มีนะคะ คุณพี่ และได้หลังคาสลูปอีกนะคะ หูกระจกด้านข้างมีลืมบอกไปนะคะ มีตัว Blind Spot Monitor ค่ะ แจ้งเตือนจุดอับสายตานะคะ เวลารถคันข้างนะคะ คัดเถิบเข้ามาอย่างเงี้ย นะ ประตูนะคะทางฝั่งทางด้านคนขับตรงนี้นะคะคุณพี่คะกระจกนะคะทั้ง 4 บานเปิดปิดแบบออโต้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็หูกระจกปรับพับไฟฟ้าคือตำแหน่งนี้นะคะ Memory Seat นะคะเซตตำแหน่งเบาะนะคะได้ถึง 2 จุดด้วยกันเลยนะคะคุณพี่คะมาดูทางฝั่งเหลี่ยมสันตัวน็อตทางด้านประตูทางด้านนี้ค่ะ คุณพี่ไม่มีรอยแกะขันไขจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะคะ scuff plate ด้านข้างคุณพี่เห็นไหมไม่มีริ้วรอยเลยนะคะคุณพี่คะและเบาะนะคะที่นั่งด้านหน้าตรงนี้นะคะไม่มียุบตัวนะคะเบาะไม่ล้มเลยนะคะ เป็นเบาะหนัง bucket seat อบรัดตัวนั่งสะดวกสบายนะคะเบาะปรับพับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยเดินหน้าถอยหลังยกเบาะได้แล้วก็มีตัวดันหลังให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเข้ามาดูภายในกันนิดหนึ่ง ภายในนะคะคุณพี่ค่ะ นี่หนูให้เห็นนะพวงมาลัยนะคะของเดิมนะคะ ไม่มีรอกล่อนมี cruise control นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงอะไรได้จากตรงนี้ตัวนี้ควบคุมพวกหน้าปัดหน้าจอการแสดงผลนะคะ โหมดตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดู นะ เครื่องจะเงียบมากเลยนะคะ พวงมาลัยนี้ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ คุณพี่คะเวลาเราเซตตำแหน่งพวงมาลัยกับเบาะนะคะ เวลาแบบกดเซตตรงนี้แล้วอ่ะ เขาสามารถ ปรับตามตำแหน่งที่ตั้งไว้ได้เลย พวงมาลัยก็ปรับเหมือนกันนะ ความสูงต่ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหม นี่ แจ้งเตือนแรงดันลมยางต่ำก็แจ้งนะคะ คุณพี่คะตัวนี้นะคะ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ คุณพี่ไม่มีการกรอไมล์เลขไมล์อยู่ที่120,000นะคะ คุณพี่คะอันนี้ก็จะมีพวก blind spot นะคะ อะไรต่างๆนะเขาคุมหน้าจอเห็นไหม แล้วการแสดงผลเป็นรูปตัวรถด้วยนะคะเป็นแบบดิจิตอลเลย นี่ อันนี้เป็นระบบดูพวกแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ มีตั้งค่าตัว blind spot ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ นะคะ ระบบช่วยจอดมีด้วยนะ ม่านด้านหลังปรับได้อะเดี๋ยวดูหน่อย กดปุ๊บ นี่ เปิดปิดไฟฟ้าจ้า สั่งได้ที่พวงมาลัยนะ กดสนุกเลยล่ะ ตั้งค่าจากตรงนี้นะ ปุ่มตรงนี้ ที่เป็นการแสดงหน้าจอ แบบนี้ โอเค ควบคุมเครื่องเสียงได้หมดนะคะ อัตราการกินน้ำมันตอนนี้นะคะ อันนี้ตัวถังนะ นี่น้ำมันก็คันนี้ก็ น้ำมันนะเหมือนเกือบจะเต็มถังเลยนะคุณพี่ขาคือวิ่งได้อีกยาวไกลนะคะ ตัวนี้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ คุณพี่ระบบออปชันแบบจัดเต็มมาก นี่ เชื่อมต่ออะไรได้บ้างนะคะ Bluetooth FM AM นะคะ USB AUX ทำได้นะคะ ปึ๊บ แอปพลิเคชันต่างๆ T-Connect ก็ทำได้นะพี่ แต่ว่า T-Connect เนี่ยเราต้องมีแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อในโทรศัพท์ของเรา เราสามารถรู้พิกัดตัวรถนะคะ รู้ว่ารถสตาร์ทหรือรถ ดับเครื่องตรงไหนตำแหน่งไหน แล้วก็แจ้งเตือนเวลาลูกค้าต้องเอารถเข้าศูนย์แล้วอย่างเงี้ยโหจัดเต็มเลย นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ระบบภายในต่างๆของตัวรถนะคะ ตรงนี้เราก็ได้เป็นตัว แอร์ออโต้ด้วยนะคะคุณพี่ แอร์เขาเป็นนาโนนะคะคุณพี่ขาช่วยกรองแบบกลิ่นกรองแบบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคุณพี่ โอ้โหออปชั่นเต็มมาก ตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตโดยที่ไม่ต้องเสียบสายค่ะคุณพี่คะนี่หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนเลยนะคะขับโหมด Eco Mode Normal Mode โหมดสปอร์ตได้หมดโหมด EV ไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เบรกโฮเนี่ยใช้กรณีที่รถติดไฟแดงนะคะคุณพี่เราจะได้ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้เนาะตัวนี้ที่ใส่แก้วมีมาให้ครบๆเลย ถ้าเป็นตัวท็อปสุดนะคะเขาจะมีตัวที่ปรับพัดลมเบาะตรงนี้นะคะแล้วคือตัวนี้เป็นเครื่องเสียงของ Toyota เสียงเพราะอยู่แล้ว ถ้าเป็น JBL อีกก็คือเพราะเข้าไปอีกบวกๆเลยนะคะ กระจกมองด้านหลังนะคะ ตัดแสงแบบออโต้ให้ด้วยนะคะ แสงไฟด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแสงสีขาวแบบ soft ๆอย่างนี้ นี่ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ ชั่นเต็มมากตัวนี้คู่มือ การใช้รถนะคะ ยังมีอยู่ครบเลยนะคะ ตกแต่งแสงไฟ Ambient Light ภายในตัวรถด้วยค่ะ โอ้โหกริบมากๆเลย ในส่วนนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะไมล์กริบมันรอบคันไหม ไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่ค่ะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 ไฮบริดค่ะคุณพี่สภาพเครื่องเดิมๆเครื่องใหม่กริบรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีเลยคุณพี่ค่ะเหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบทุกตัวคุณพี่เห็นไหมไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะ คุณพี่ นี่ สวยมากๆเลยตัว น้ำหล่อเย็นยังมีให้ครบเลยนะคะ น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์อะไรตรวจเช็คให้ค่ะคุณพี่แล้วก็ตรวจเช็ค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนรับรถไปนะคะ คุณพี่ค่ะมีให้เห็นแบบสภาพเครื่องเต็มๆสายไฟเดิน เดินงานให้แบบว่าละเอียดเลย อันนี้ของเดิมจากศูนย์เลยนะคะ กระดงกระดูกงูค่ะคุณพี่ค่ะ ไม่มีเปาะไม่มีเสื่อมนะคะ คุณพี่รถใช้งานประมาณ 6 ปีแต่สภาพใหม่กริบนะคะ คุณพี่ค่ะ ให้ดูโครงสร้างทางด้านหน้านะคะ ไม่มีการพ่นทำสีมานะ จุดเม็ดอาร์การผลิตจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคุณพี่ค่ะ คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ สวยมากๆซีลยางนะใช้งานได้ตามปกติโช้คนะคะเดิมๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะ รับประกันคันด้านหน้านะคะ ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะ ตรวจสอบได้เลยของเรามีทาง QC ตรวจสอบรถนะทั้งหมด 264 จุดด้วยกันค่ะ คุณพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะกรอบไฟแท้ไฟเดิมของ Toyota เลยต้องเป็นไทยโคอิโตะเท่านั้นนะคะ คุณพี่คะสวยมากๆ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนเป็นของไทยโคอิโตะเหมือนกันนะคะ คุณพี่คะ นี่ค่ะ ซีลยางนี่ใช้งานได้ตามปกติเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันไม่มีการเคาะทำสีมาเลยนะคะ จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่โช้คเดิมๆไม่มีรอยไขนะคะ คุณพี่ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะกิ๊บๆเลยค่ะ แผง ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ สภาพใหม่กิ๊บคุณพี่ค่ะแผงกันความร้อนนะคะ ไม่มีถลอกฉีกขาดเลยค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ซีลยางด้านหน้านะใช้งานได้ตามปกติเลยนี่เห็นไหมคะ นี่จิกแล้วก็คือแบบว่าคืนสภาพเดิมนะคะคุณพี่โหรถสวยมากๆเลยนะคะ ย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีค่ะคุณพี่ค่ะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid ปี 2019 รถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายที่ 839,000 บาทนะคะ พี่ๆด้านไหน สนใจอยากได้รถคันนี้นะคะ ติดต่อมาหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ 0645546469 โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปหน้าหนูจะมาลงรถเข้าใหม่อะไรให้คุณพี่ดูอีกรอชมได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ